เอามา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มา วันนี้มาดูมาชมรถตัก ก็คือคันนี้เดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ได้ เครื่องสตาร์ทติด เครื่องเป็นHO7D ด้วยนะครับ เครื่องเป็น HO7D ด้วย ดูช่างทอน นี่เบรกลมจิฟฟี่ เรียบร้อยครับ นี่ ตอนนี้มันถอยหลังไม่ได้ช่างทอนก็เลยถอดเพลาข้าง ถอดเพลาข้างแล้วอาศัยเข็นน่ะอาศัยดันนะ เดี๋ยวจะดันไปเก็บนะครับ ตอนนี้รถแบบนี้ผมมีอยู่ 2-3 คัน มี 2 คันกำลังจะมาลงอีกคันหนึ่งสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่กำลังมองหานะ ที่กำลังมองหาอะไหล่รถรุ่นนี้รถตักรุ่นนี้นะผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรไม่รู้จักเอาตรงๆเอาจริงๆเสียงเครื่องดีนะเสียงเครื่องดีฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องดีครับ ยางสวยด้วยคันนี้ยางสวยทั้งหมดแทบจะสวยทั้ง4เส้นเลยยางดีนะครับเป็นยางอะไรเนี่ย 7.5 ขอบ 25 นะครับยางรถใหญ่ 7.5 ขอบ 25 นะรายละเอียดของรถผมไม่เป๊ะไม่เก่งแต่ว่าก็พอให้ FC เราให้พี่น้องเราได้ดูแบบนี้คันไหนที่ผมรู้ผมก็จะเล่าให้ฟังคันไหนที่ความรู้ไม่เยอะก็จะขอความรู้จาก FC เราจากพี่น้องเรานะอันนี้ช่างทองกำลังย้ายครับเอาดู รอติดรถอยู่ เดี๋ยวผมหาร่มก่อน ไม่ไหวร้อน ถอยมาร่มก่อนครับ ถอยกลางร่มครับ เอามาไป ลุยแดดกันครับแดดร้อนจัดเลย เดี๋ยวเข้าร่มก่อน ฝั่งนี้มันถึงจะชัดนะผมว่า โอเค อ๋อรอช่างชาติครับนี่อาศัยรถเข็นอาศัยรถไถเข็นตูด นี่ดูครับดูความยางดูอะไรต่างๆกำคันหนึ่งขึ้นสไลด์แล้วกำลังจะมาส่งนะคันนี้เครื่อง นี่ครับ 7D Turbo 7D Turbo เห็นไหม เสียงเครื่องครับ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งที่กำลังมาลงเป็นเครื่อง 6D16 นะครับเป็นเครื่อง 6D16 มิตซู 6D16 ธรรมดานะครับไม่เทอร์โบ เดี๋ยวเรารอดูกันข้างหน้าผมกำลังให้เขาจัดที่ครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนเช้าของเยอะมากที่ร้าน คันนี้ลูกค้าอยากมาดูเยอะมาก มันเขาบอกว่า ราคามันยังตึง ผมก็ยอมรับครับราคาตึงจริง แต่อยากให้ FC เราให้พี่น้องเราเข้าใจเรื่องสภาพรถ เรื่องความเดิมความสวยแบบนี้ เพราะว่านานๆได้มาครั้ง มันก็ราคาแบบนี้เนาะแล้วเวลาผมสู้ผมสู้แพงด้วยอันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะ มามามาเดี๋ยวกำลังจะถอยมา เล่าให้กันฟังตอนเช้าไปครับ FC เราพี่น้องเรานะ เอาดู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 ครับ รถเยอะ ใครอยากได้รถไปใช้งานราคามิตรภาพราคาไม่สูงมาหาผมครับ กันเองอยู่แล้วสำหรับอยากได้เครื่องอยากได้เกียร์สำหรับรถน้ำรถนี้ก็ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวรอช่างทอนเดินหน้ามาก่อนแล้วเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผมแป๊บเดียวครับ ต่อครับ ดูระบบยกเห็นไหม ยกแขนขึ้นนะ ยกแขนขึ้นครับ แต่ว่า เดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ได้นะครับ ยกแขนเทบุ้งกีเทอะไรได้หมด เดินหน้าได้ครับ แต่ถอยหลังไม่ได้นะคันนี้นะ เสียงเครื่องค่อนข้างที่จะดีเลยเอาไปช่างชาติเข็นครับ เดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ได้นะครับ บอก FC เราบอกพี่น้องเราก่อนนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้หน้าร้าน ยางดูดีทั้ง4เส้นนะ สำหรับยางถ้าแยกนะครับ ยางพร้อมกระทะ เส้นละ 9,000 นะครับ แต่ถ้ายกทั้ง4เส้นเลย เอา 30,000 ถ้วนนะครับ เอา 30,000 ถ้วนนะ ถ้าแยกเอาทั้ง4เส้นเอา 30,000 ถ้วน แต่ถ้าแยกเอาเส้นละ 9,000 นะครับ ถ้าแยกเอาเส้นละ 9,000 ยางพร้อมกระทะนะ มาสำหรับ FC เราพี่น้องเรา ที่ใครที่กำลังมองหาอะไรแบบนี้รุ่นนี้มายางก็แยกนะ เส้นละ 9,000 นะครับ เอาไม่ถึงหมื่นหรอกเอา 9,000 พอนะครับ ยางพร้อมกระทะเลยนะ เส้นละ 9,000 ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะจอดตรงไหนเรามาดูกันครับ กำลังจะหาที่จอดอะตอนนี้ ไปแล้วครับ จอดตรงไหนมาดูกัน ได้เข็นตูดอะ ก็น่าจะเป็นรถจีนเนาะ แต่ว่าผมดูแล้วรุ่นนี้รถคนใช้เยอะนะ คนใช้เยอะเพราะว่าเป็นเอวอ่อนที่แรงเยอะนะครับ น้ำหนักยกน่าจะ10 กว่าตันนะครับ ดูครับ จะเข็นตูดเข้าครับ ไป เอาไหนเข้าก็ว่ากันไปครับ ตามนั้นครับ แล้วแต่ทีมงานจะว่ายังไงครับ อาดถือขวานถือยังไว้แต่ห้องล่อเนี่ย ไปครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้าน หน้าร้านครับ เห็นไหม เอวเลี้ยวอะไรได้ครับ เลี้ยวได้อะไรได้ไม่ใช่ปัญหาครับ เอวขยับได้เลี้ยวได้ครับ เข็นครับเข็นเข็นเข็น ระบบลมยังทำงานได้ปกติครับ มันถอยหรือมันถอยเอง <laughs> มันไหลกลับครับ ไหลกลับเอาเดี๋ยวเอาโซ่มาคล้อง เอาโซ่มาคล้องเอาโซ่มาคล้องดึงถอย เดี๋ยวรอโซ่ก่อนครับ ก็ ทุลักทุเลหน่อยครับ เดี๋ยวดึงถอยหลังก่อน นี่ครับ ดึงถอยหลังก่อนครับ ถอยหลังแล้วครับ บ่ต้องก็ได้ ไอชาติไปถอยเอารถไถถอยดึงไปเลย ได้คือกัน รถไถถอยดึงไปเลย ก็หน้างานแบบนี้นะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะ FC เราพี่น้องเรานะ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งนะครับกำลังใส่สไลด์มานะครับ ลักษณะเหมือนกันแต่คันนั้นน่าจะเป็นคันเล็กกว่าคันนี้คันนี้มันคันใหญ่เนาะ คันนั้นเล็กกว่านะ คันนี้คันใหญ่ครับ เดี๋ยวรอครับเครื่องดีครับไม่ต้องห่วงเครื่องเป็น HO7D Turbo นะครับ HO7D 195 แรงติดเทอร์โบด้วยก็200กว่าแรงนะครับเครื่องนะ สำหรับเครื่องครับ200กว่าแรงนะครับ ถอยแล้วครับช่างชาติ ถอย เดี๋ยวเอาโฟล์คลิฟต์มาเข็นครับ ช่างทอนบอกเอาโฟล์คลิฟต์มาเข็น ช่างอาร์ตเอาโฟล์คลิฟต์แล้วครับ เอ้ยช่างชาติถอยครับทีนี้ โอเค ถอยแล้วครับ ไอชาติ ไอชาติล้อหายังห้องล้อเนี่ยอ๋อมันเบรกได้อยู่ลืมไป ยังเบรกได้อยู่ จะถอยแล้วครับ ขยับได้นะ พอช่างทอนขยับขยับมันก็ไหลครับ เพราะว่ามันเป็นเนินเนาะ นี่ช่างอาร์ตเข็นแล้วครับ ขยับกันครับ โอเค เรียบร้อยครับ บิดเอวให้มันตรง บัง ปิดประตูนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองปิดประตูก่อนได้ไหม หงายเลยหงายเลยปุ้งกีหงายเลย ปิดได้ไหม พอดีพอดีครับ แบนนะแบนนะ โอเคครับแบบนี้ได้ครับทีนี้ <laughs> ปิดประตูเอ้าโอเครออีกคันหนึ่งมาแล้วก็เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาแล้วครับมาถึงแล้วอีกคันหนึ่งมาถึงแล้วครับ นี่สไลด์มาแล้วครับเอาดู จะลงตรงไหนแล้วเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูกันครับ มาลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะว่า เจ้าของรับประกันติดได้ทำงานได้นะครับ เจ้าของเขาบอกว่าติดได้ ไม่ใช่เจ้าของเขาบอกว่าติดได้แต่ไม่ได้รับประกันว่าทำงานได้นะครับเอามาดูกัน ว่ามันจะติดได้ไหมเดี๋ยวจะให้ช่างทอนลองสตาร์ทเครื่องดู มาถึงแล้วครับ ถอยละเดี๋ยวจะเอาลงชิดกันเลย ถอยแล้วครับ สไตล์คล้ายๆกันครับสองคันเนี่ย ตอนย้ายคันข้างล่างมาก็สไลด์คันนี้แหละครับ เพราะต้องใช้สไลด์8ล้อ ถึงจะย้ายได้นะ ไม่งั้นย้ายไม่ได้ครับ ดูครับ คันใหญ่จริงครับ สองคันสองสไตล์ เอาดูน้องชายผมจะถอยเข้าถอยออกยังไง คันนี้ยางก็เป็นยางหล่อดอกครับ ไม่ยางแท้เหมือนคันนู้นเนาะ ไม่ยางแท้เหมือนคันข้างล่าง คันนี้ผมดูยางไม่สวยเท่าคันข้างล่างนะ ไม่ได้ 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 ทอน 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 บอกตุ้ยไปเดินหน้าเข้ามา คิดภาพออกไหม เดินหน้าเข้ามาแล้วถอยเสียบเขาเนี่ย เอาคันนี้ออกบ่ เออ เอาไป เดี๋ยวเอาคันนี้ออกก่อน เอารถน้ำคันนี้ออกก่อน สำหรับ FC เราพี่น้องเราที่มีรถตักที่ไม่ได้ใช้งานแบบนี้นะครับ อยากขายโทรหาผมนะ อ่ะ ครับผม เป็นไงเมื่อคืนนี่ เล่นตม โอ้ ไอ้บอกกันให้เขาเมืองซอยเขาบ่ซอยเลย โอ้ ตาย ฮะ อ๋อ ฝนมันตก เมื่อคืนน้องชายผมช่างตุ้ยไปลุยคันนี้ครับ ฝนตก ฝนตกหนัก แล้วบอกให้ลูกน้องเขาช่วยเขา ลูกน้องเขาพอฝนตกเขาก็ไม่ช่วยเนาะ ก็เรื่องธรรมดาไม่โทษไม่ว่าเขาแหละ แต่เราก็มีความสามารถเอาขึ้นรถมาได้เหมือนเดิม เห็นไหม ขึ้นรถแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอเขาย้ายแป๊บหนึ่งครับ มาดูครับ หลังจากที่ช่างทอนสตาร์ทติดไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็เรียกผมมาดูทีนี้ เอามา เอา ทำงานแล้วครับ 6D16 ครับ 6D16 นะตัวนี้ มา ทอน ช่างทอนลองยกดิ ทำงานได้ไหม เอามาดูกันครับ ไปทำงานไหมแต่ผมคิดว่าไม่น่าทำนะเพราะว่าระบบไฮดรอลิกหมด นิ่งหมด มันต้องไล่ระบบไฮดรอลิก แทบทั้งคันน่ะ อ้าวขยับนะเนี่ย เดินหน้าแล้วครับ เดินหน้าอยู่นะ สายน้ำมันหลุดนะเนี่ย ท่อนมันขยับเลยเดี๋ยวกัน ฮะ บ่มีบ่ไปแล้วน้ำมันไฮดรอลิกมันบ่มี แต่ที่แน่ๆมันขยับแล้วลองยกมั่งหรอมันขึ้นบ่ ลองยกมุงจีมั้งยัง
กดแล้วบ่ไป
บ่ไปน้ำมันไฮดรอลิกบ่มี เอาโอเค ติดแล้วก็ถือว่าดีแล้วล่ะสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่มองเห็นนะโอ้โหดูน้ำมันไฮดรอลิกดิ แตกระเบิดออกเลย <laughs> เอามา สนใจเป็นคันหรือสนใจอะไรตัวไหนทักหาผมโทรหาผมได้นะทั้งสองคันเครื่องติดแล้วตัวนี้มาย้อนฟังอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เครื่องขับเดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ได้ส่วนตัวนี้น่าจะเดินหน้าได้ถอยหลังได้แต่ว่ายกไม่ขึ้นเพราะว่าระบบไฮดรอลิกต้องไล่ใหม่หมดเลยนะครับเอาโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเคยนะครับมัดจำแล้วได้รถแน่นอนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ